อืม อืม ป๊าด แซ่บจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะจะพาพี่น้องมากินเมนูแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะลาบเทานี่หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดเด้อค่ะเด้อนี่ ลาบมาแบบสวดถาดเลยค่ะลาบใส่อันปลาดุกค่ะแล้วก็ใส่บักเขือคืนแล้วก็ใส่ถั่วฟักยาวค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีลูกโดดแน่เนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมีอันนี้นำค่ะปลาขาวย่างค่ะหอมๆแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องค่ะลาบเทานี่นะแม่หนูสิเป็นคนเฮ็ดเด้อค่ะเด้อเพิ่นเฮ็ดแซ่บค่ะพี่น้องเลยให้เพิ่นเฮ็ดค่ะพี่น้องผักมื้อนี้นะคะก็จะมีข้างหน้าสิเป็นผักแพรวแล้วก็มักแตงค่ะแล้วก็มีหมักตูมเนาะค่ะเนาะยอดหมักตูมน้อยแล้วก็มีอันผักชีลาวค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมากินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะมาค่ะกินเลย ทางใต้เป็นข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ คิดอยากเนาะค่ะเนาะ อาหารแนวกินบ้านๆเฮานี่แหละค่ะแซ่บแล้ว ป๊าดเบิ่ง เบิ่ง นี่พี่น้องจ้าสดก่อน อืม แซ่บ อืม ข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆจ้ะ เอาถ้วยรองกัน อืม ลูกโดด อืม บ่เผ็ดปานใดจ้ะ แดดก็สิส่องแน่จ้ะพี่น้องจ้ะกินยามมื้อเที่ยงเนาะค่ะเนาะ อืม อืม ป๊าด แซ่บจ้ะพี่น้อง แม่หนูเฮ็ดแซ่บๆจ้ะ อืม ผักอาจจะบ่เห็นแน่เด้อจ้ะเด้อ จะหลายอยู่จ้ะ คืออยากมาดนแล้วจ้ะ อยากมาหลายมื้อแล้วลาบเทาเนี่ย เบิ่ง ซดคำใหญ่ๆ อืม อืม สี่ตัวจ้ะ ย่างมาแบบหอมๆ สิมีแดดแน่เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ย่างเองเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าปลาน่ะก็คือแบบน้องเพิ่นไปอันใส่เบ็ดมา ไปตึกไปตกปลามา อืม มัน สุดยอดความมันจ้ะ แซ่บ แต่ว่ามันบ่ได้ไข่จ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม อืม กินไปก็ย้านเขาเจ้าเปิดเพลงค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ใส่ซุอย่างค่ะ ต้นหอม ผักชี ข่า ตะไคร้ อืม ป๊าด แซ่บคักจ้ะพี่น้อง ปลาก็มันดีคักค่ะ อืม สดกินเลยจ้ะ ใส่ปลาดุกนะจ๊ะเนาะ ให้มันนัวจ้ะ ลาบเทา สาหร่ายอีสาน อืม หน่วยนี่เผ็ดจ้ะพี่น้องแก หมักถั่วเอามาแต่สวนจ้ะ มันคักค่ะ มื้อนี้แดดออกแห้งๆจ้ะพี่น้องแต่ก็ดีที่แบบว่ามันมีลมแน่ลมพัดแน่จ้ะ ก็เลยแบบเออพออันนั้นแก้กันได้ ถ้าแบบฮ้อนอย่างเดียวบ่มีลมเนี่ยพี่น้องเอ้ยทั้งเอาทั้งหยังเนี่ยสุดยอดเลยบัดนี้ ใส่ข่านำจ้ะ เวลาเรายำนี่มันสิแบบมีความหอมของข่าข่าก็คือเป็นข่าจากป่าเด้อค่ะเด้อบ่แม่นแบบ บ่แม่นข่าที่ซื้อมาจากตลาดไปขุดมาจากป่าจ้ะรสชาติมันสิบ่คือกัน มันสิหอมกว่าจ้ะ แซ่บ อืม มัน อืม ผักกะสิเหี่ยวแน่จ้ะ เด็ดมาอืมโดนแล้วแดดแดดแน่เนี่ย แดดแน่นะแม่มันก็เลยแบบ นั่นแน่ แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม เลิกแล้ว <laughs> อืม อืมบ่แก่ปานใด ลมเบิ่งจ้ะ ลมแบบอากาศดีอยู่จ้ะมื้อนี้ แดดอยู่แต่ก็มีลม มีลูกโดดขึ้นมานำ อืม อืม หน่วยนี่ เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลย ออกห่อนปากเลยจ้ะพี่น้อง กัดลูกโดด ผักกาด อืม แซ่บบักคักเลย ลาบเทา เผ็ดลูกโดด <laughs> ปลามันๆ ลมแฮงเลยจ้ะพี่น้อง อืม กินอิหยังก็แซ่บค่ะช่วงนี้ แซ่บไปหมด กินจนน้ำหนักขึ้น แซ่บหลายจนกัดปากเจ้าของจ้ะ อืม แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้าอิ่มแล้วค่ะบัดทีนี้กินลาบเทาเนาะค่ะเนาะสาหร่ายอีสานแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเก็บไว้กินอีกเนาะค่ะเนาะเอามาเป็นแบบเป็นถาดเลยส่วนอีกจะค่ำก่อน กินกับปลาย่างหอมๆนั่นละจ้าพี่น้องจ้าอิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อจังใดก็อันฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเนาะขอบคุณค่ะ